ทีนี้นะคะทีนี้เรามาดูต่อ มีใครใช้สูตร sumif ไหมมีใครใช้สูตร sumif ไหม มีนะคะเพราะฉะนั้นเราลองมาลองใช้กันดูว่ามันเหมือน Excel ไหมนะคะลองสร้างความคุ้นเคยกับมันดูนะคะให้กดแท็บข้างล่างนะคะมาที่แท็บ sumif นะคะ แท็บ sumif นะคะ คนที่เคยใช้มาแล้วนะคะลองดูซิว่าที่เราเคยใช้เนี่ยมันเป็นแบบเดียวกันไหมนะคะวิธีการใช้สูตรเนี่ยเริ่มต้นเลยจริงๆมันเหมือน Excel เลยใช่ไหมคะคือสูตรมันต้องขึ้นต้นด้วยเท่ากับใช่ไหมคะมันก็เหมือนกันเราก็กดเท่ากับใช่ไหมคะโจทย์บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้บอกว่า หายอดขายรวมของเซลล์ชื่อโจนใช่ไหมคะ โจนเนี่ยมันอยู่หน้านี้เนาะเรามาหาข้อมูลที่หน้า source filter ใช่ไหมคะแต่คำตอบให้ใส่หน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นในการเริ่มต้นสูตรก็เหมือน Excel ที่เราจะพิมพ์เท่ากับขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะพิมพ์เท่ากับขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วสูตร sumif ใน Excel เขาว่ายังไง sumif เลยใช่ไหมคะพอเรากด sumif เสร็จปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่ามันก็จะมี hint ละหรือมีคำใบ้มาให้เราแล้วนะคะสมมติว่าเราไม่รู้เรื่องไม่รู้สูตรอะไรเรากดขึ้นมาก่อนก็ได้ sumif นะคะพอเรากดตัวใบ้ขึ้นมาแล้วเราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะคะหน้าต่างแบบนี้ก็คือมันจะมีตัวอย่างให้เราใช่ไหมคะ sumif ตามด้วย range นะคะตามด้วย criterion ไฟดับอะไรตรงไหนดับอ๋อจอดับ แสดงว่าวันนี้เราก็เรียนถึงแค่นี้นะคะแยกย้ายไม่ใช่ เดี๋ยวรอจอแป๊บหนึ่งนะคะส่วนถ้าใครมีพื้นฐานการใช้สูตรนี้อยู่แล้วลองหาคำตอบได้เลยนะคะลองหาคำตอบไปได้เลย เราข้างหลังดับไหมจอข้างหลังดับไหมคะไม่ดับแค่นี้อันเดียว โอเคมาแล้วนะคะ แสดงว่าปลั๊กมันรวม อ่ะ ทีนี้นะคะถ้าใครเปิดสูตรมาแล้วแล้วมันเป็นสูตรที่เราไม่ค่อยถนัดหรือว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็สามารถไปกด Learn More ข้างล่างก็ได้นะคะทุกคนจะเห็น Learn More ข้างล่างนะคะพอเรากดเข้ามามันก็จะมีหน้าต่างช่วยเหลือเราและนะคะมันก็คือหน้าต่างเดียวกับเมื่อกี้ที่แม่ให้ไปกดไอ้ตรง Help Function List นั่นแหละนะคะแต่มันคือรูปแบบ คือคำอธิบายต่างๆมาให้เรานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราลองตามที่มันใบ้ขึ้นมาก็ได้นะคะ sumif ตามด้วย range นะคะ range ของเราอยู่แท็บแรกใช่ไหมคะ range ของเราอยู่แท็บแรกเพราะฉะนั้นเราก็ไปแท็บแรกนะคะ แท็บแรก ทีนี้เขาให้หาเซลล์ชื่ออะไรนะเมื่อกี้โจนใช่ไหมคะ เราก็ไปคลิกเลย C ใช่ไหมคะ C โจนอยู่คอลัมน์ C ใช่ไหมคะ ช่วงของ range ที่เราจะหาคือโจนใช่ไหมคะโจนอยู่ในคอลัมน์ C ถูกไหมคะ อ่ะเสร็จแล้วตามด้วยอะไรต่อดูซิ ตามด้วยตัว เราก็ใส่ไปเลยเราหาโจนใช่ไหมคะเราก็พิมพ์ โจน นะ ตามกติกาของโจรก็คือโจรเป็นชื่อใช่ไหมคะเราก็จะคร่อมด้วยไอตัวฟันหนูใช่ไหมคะมันเรียกว่าอะไรเรียกว่าฟันหนูหรือเรียกว่าเครื่องหมายคำพูด นะคะอ่ะเราก็จะคั่นด้วยเครื่องหมายคำพูดใช่ไหมคะฟันหนูแล้วก็โจรนะคะอ่ะอันนี้จะเห็นว่าตอนนี้เรามาอยู่ตรงกลางแล้วไอสีไฮไลท์เนี่ยมันก็จะไล่จากอันแรกมาที่สองให้แล้วบอกว่าเราอยู่ condition ตรงกลางแล้วนะคะสุดท้ายนะคะสุดท้ายมันบอกให้เราใส่ตัว sum range นะคะก็คือช่องที่จะคำนวณยอดขายทั้งหมดของโจรใช่ไหมคะยอดขายที่จะคำนวณของโจรอยู่ที่ช่องไหนคะ อยู่ที่ช่อง G ก็คือ total ใช่ไหมคะเราก็กด G ลงไปนะคะอ้าวหลุด ลืมคอมมานะคะลืมคอมมา ปึ๊บ นะคะ เมย์ก็จะได้ยอดขาย ของโจแล้วนะคะเมย์ก็จะได้ยอดขายของโจแล้วนะคะ 2,902.77 บาท 77ง่ายไหมคะง่ายไหมคะเหมือน Excel ไหม เหมือน Excel ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน ได้ไหมคะใครไม่ได้ยกมือ